สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแบ่งปันเนื้อหาครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพ วันนี้ก็เนื้อหาที่ตั้งใจจะแบ่งปันนะครับ เป็นเนื้อหายังคงอยู่ในซีรีส์เดิม ก็คือเป็นซีรีส์ของการพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ว่าเป็นความสัมพันธ์ของตัวเรากับคนในครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานชุมชนหรือว่าในระดับที่สูงสูงขึ้นไป หัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ได้จริงเลยทีเดียวครับ มันเป็นหนึ่งในบทความที่เป็นที่นิยมในทั่วโลกนะครับ ผมเองได้มีโอกาสรับฟังบทความนี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับสำหรับหัวข้อที่จะแบ่งปันนั้นคือหัวข้อที่ชื่อว่าภาษาหัวใจ Heart Language นะเมื่อนานมาแล้วนะครับ นานมาแล้วประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนสมัยที่ผมเรียนหลักสูตร เอ็ม บี เอ ระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง อาจารย์ท่านก็เคยแบ่งปันเนื้อหานี้ครับ ซึ่งเป็นบทความที่เขียนโดยมิสเตอร์แกรี่ แชปแมนนะครับ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงในอเมริกาก็หลายสิบปีนะครับ ตอนนี้ท่านก็น่าจะอายุประมาณ แปดสิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็ตอนที่ผมได้มีโอกาสย้ายบริษัทมาทำงานอีกบริษัทหนึ่งเนี่ย ทางแผนก เอช อาร์ แผนกเกี่ยวกับบุคคลเนี่ย ก็จัดการสัมมนาเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะอบรมพนักงานให้พัฒนาทักษะการสื่อสารกันในองค์กร รวมถึงการพัฒนาทักษะที่ใช้ในการสื่อสารกับลูกค้าของบริษัทให้ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ว่าในในความเป็นจริงไม่ว่าที่ผมจะได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆ ทั้งในรุ่นที่เรียนด้วยกันเดียวกันรุ่นน้องรุ่นพี่นะครับ รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ในบริษัทเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าภาษารัก หรือว่า love language เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์เป็นแนวความคิดที่ดี และถ้ามันปฏิบัติได้เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ได้ เพราะว่าภาษารักเนี่ยมันมีเคล็ดลับห้า ห้า ห้าประการ มีในการสื่อสารออกไปไม่ว่าเป็นเรื่องของการใช้คำพูด การใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกัน การให้ของขวัญ การดูแลกันและกัน รวมถึงการสัมผัสทางกาย อันนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปปฏิบัติ มันค่อนข้างจะได้ผลดีครับ ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าคนที่เอาไปปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ผล แต่ว่าที่เราคุยกันทั้งในกลุ่มของเพื่อนฝูงหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ย เรากลับพบว่ามัน มันมีอุปสรรคบางอย่าง ผมเองก็พบว่ามันมีอุปสรรคบางอย่าง เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือหลายคนที่นำเอาบทความนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตเนี่ย มันดีครับ แต่มันดีไม่สุด พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย หลายครั้งเกิดปัญหา พอเรามานั่งวิเคราะห์ดูก็พบว่าที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับมันขาดกุญแจที่สำคัญบางอย่างไป ที่มันทำให้ดูเหมือนกับว่าการนำบทความหรือความรู้เกี่ยวเรื่องของภาษารักไปใช้งานเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภายนอก มันเหมือนการ มันเหมือนการแซงทำนะครับ ดังนั้นพอผมเข้ามาร่วมงานกับมูลนิธิสหพันธ์ครอบครัวเนี่ยก็ได้มีโอกาสฟังการคำสอนและก็การแบ่งปันของคุณพ่อมูล คุณพ่อมูลได้พูดถึงคำคำหนึ่งครับ ซึ่ง ซึ่งผมฟังปุ๊บเนี่ยผมเลยว่าอันนี้แหละมันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ มันคือกุญแจชิ้นสำคัญที่ทำให้ Love Language มันสมบูรณ์มากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผมจึงปรับและเสริมเข้าไปแล้วก็ทำมาเป็นการแบ่งปันในเนื้อหาส่วนของ Heart Language ตัวนั้นที่คุณพ่อมูลเคยพูดไว้และผมเคยได้มีโอกาสฟังนั้น ท่านใช้ภาษาเกาหลีเรียกมันว่าชินจอง ตอนนั้นบรรดาครอบครัวและพรต้นแบบในประเทศไทยครับรุ่นพี่ๆเราก็พยายามแปลกันว่าคำว่าชินจองเนี่ยมันจะมีความหมายไปในทิศทางใดได้บ้าง ก็มีรุ่นพี่ให้นิยามมันว่าแปลว่าจิตใจ จิตใจ มันใกล้เคียงครับ มันใกล้เคียงทีเดียว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ครอบคลุม เพราะว่าเราต้องเจาะลึกไปในรายละเอียด การจะอธิบายเข้าใจคำว่าชินจองนั้นมันมีรายละเอียดอยู่ในประเด็นที่สำคัญอยู่เหมือนกัน อย่างที่ทุกคนทราบนะฮะ ก็คือว่าร่างกายของคนเรานั้นมันประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นกายเนื้อ ร่างกายที่เรามองเห็นจับต้องได้นี่แหละครับ กายเนื้อ มีอวัยวะสำคัญ ส่วนสำคัญก็คือหัวใจของเรา ที่คอยสูบฉีดเลือด ส่งต่อไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย ร่างกายเนื้อของเราเนี่ยดำเนินและทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยตามสัญชาตญาณครับ สัญชาตญาณเพื่อการมีชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นการต้องมีอาหารกิน การต้องมีที่พักผ่อน การมีสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็หลบเลี่ยงจากพยานอันตราย รวมถึงการสืบเผ่าพันธุ์ อันนี้คือในส่วนของสัญชาตญาณ แต่เพื่อนๆทั่วโลก รวมถึงกลุ่มความเชื่อทั้งหลายในศาสนานั้นจะพูดถึงร่างกายอีกร่างกายหนึ่งคือวิญญาณ คำว่ามีชีวิตมันมีความหมายว่าร่างกายในกายเนื้อนั้นมีวิญญาณ เมื่อใดก็ตามแต่ที่กายเนื้อนั้นตาย มันมีความหมายว่าวิญญาณออกจากร่าง ดังนั้นเราทุกคนรู้ครับ คงไม่มีใครสามารถจะพิสูจน์หรือควักวิญญาณออกมาให้เห็นได้ มันเป็นเรื่องที่เกินไป เกินกว่าวิทยาศาสตร์ในการที่เราทำได้ มันต้องรอให้ถึงวันและเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ แต่เรารู้ว่าในร่างกายเรานั้นมันมีวิญญาณ และวิญญาณนั้นก็มีจิตวิญญาณหรือจิตใจของมัน ที่คอยควบคุมร่างกายของวิญญาณของเรา และ ตัวจิตวิญญาณของเรานั้นจิตใจฝ่ายวิญญาณของเรานั้นก็ส่ง พลังวิญญาณหรือพลังใจเนี่ยไปยังร่างกายต่างๆเขายังพูดครับว่าบางครั้งคนเราเนี่ยหมดพลังชีวิต มันไม่ได้หมายความว่าคนนั้นขาด พลังงานต้องทานแป้งทานน้ำตาลเข้าไป คำว่าพลังชีวิตหรือพลังใจเนี่ยมันก็คือพลังวิญญาณ คือวิญญาณคุณขาดพลัง และวิญญาณของเรานั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตตามสัญชาตญาณ แต่ดำเนินชีวิตตามเจตจำนง ซึ่งเจตจำนงนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาความเชื่อวัฒนธรรมรวมถึงกรอบต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเขาไม่ว่าจะเป็นกรอบของ กฎระเบียบกฎหมายอะไรต่างๆนั่นคือเจตจำนง ซึ่งร่างกายจะพูดจะดำเนินชีวิตตามส่วนนี้ นะครับ เราลองมาดูไดอะแกรมที่ทุกคนคุ้นเคยจากเนื้อหาก่อนหน้านั้นนะครับ เกี่ยวเรื่องของปฏิกิริยาการให้และการรับถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีโอกาสได้รับชมเรื่องปฏิกิริยาการให้และการรับเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเพื่อจะเข้าใจเนื้อหา ในส่วนต่อๆไปหลังจากนี้เนี่ยอยากจะให้มีโอกาสได้รับชมเนื้อหาเรื่องการให้และการรับก่อนนะครับ สำหรับไดอะแกรมนี้ทุกคนผมกำลังต้องการที่จะจำกัดวงมันแค่ในส่วนของตัวเรา ก็คือตัวเราตัวผมตัวคุณทุกคน นะครับ จะเห็นว่าเราจะมี ทั้ง ด้านหนึ่งก็จะเป็น ร่างกายที่เป็นวิญญาณ อีกด้านหนึ่งก็คือกายเนื้อที่มีระบบเลือดโลหิตไหลเวียน จุดเริ่มต้นของมันนั้นก็เริ่มต้นจาก ภายในที่มองไม่เห็นทั้งสิ้น ไม่ว่าภายในนั้นจะถูกเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณหรือจะเรียกว่าเป็นความคิด หรือจะเรียกว่าเป็นสมองก็ได้ แต่มันคือสิ่งที่อยู่ภายในมองไม่เห็นทั้งสิ้น สมองคิดอะไรส่งความคิดความต้องการอะไร ทางวิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์ได้ว่ามีคลื่นไฟฟ้าครับแต่มันมองไม่เห็น มันไม่ได้ส่งโค้ดเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งเหมือนกับโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ แต่มันส่งการให้ ไปยังกรรม ก็คือร่างกายที่เป็นวิญญาณ และร่างกายที่เป็นกายเนื้อของเรา มันมีการให้และการรับกันตลอด ทั้งทั้งหมด เกิดเป็นวงรอบที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาแม้กระทั่งวินาทีที่ผมกำลังพูดอยู่นั้น ร่างกายของผมปากของผมสายตาของผม ก็ไม่ได้ขยับขึ้นเพียงแค่สัญชาตญาณ แต่มันถูกผลักดันขึ้นมาจากจิตวิญญาณและขยับสิ่งต่างๆให้สอดคล้องกันไปตรงตามที่เราต้องการ ดังนั้นถ้าทุกคนสังเกตให้ดีนะครับผมเคยพูดไปแล้วว่าการให้และการรับนั้นเริ่มต้นจากประธานและไปสู่กรรม แต่ตำแหน่งของประธานและกรรมไม่ใช่ตำแหน่งที่ฟิกซ์อยู่กับที่มันเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวได้ วินาทีที่ประธานให้กรรมลงมา เพื่อจะครบวงรอบของการให้และการรับ กรรมก็ต้องทำการ คืน ความงามความปิติกลับไปที่ประธาน วินาทีที่กรรมคืนความงามความปิตินั้นกรรมก็จะทำไมครับ ก็จะหมุนตำแหน่งของตัวเองขึ้นมากลายเป็นประธานแทน แล้วก็หมุนวงรอบแบบนี้เรื่อยไป ก่อให้เกิดปฏิกิริยาการให้และการรับที่ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องกลมกลืนที่นำมาซึ่งการดำรงอยู่ และการทวีคูณ นี่คือปฏิกิริยาการให้การรับ ดังนั้นจากไดอะแกรมนี้ทุกคนเห็นอะไรครับ เห็นจุดสามจุดใช่ไหมครับ จุดที่เริ่มต้นจากส่วนแรก ก็คือจะเป็นจิตวิญญาณหรือจิตใจของเราก็ได้ ส่งการให้การรับไปยังกรรมทั้งสอง และกรรมทั้งสองก็ตอบสนองกลับมา ผมยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่างเช่น เอ่อ โอเค อันนี้คือไฟฉาย ไฟหลอดไฟนะฮะ ตัวหลอดไฟอันนี้เนี่ย มันจะ อ่าโทษนะครับ อ่า โอเค ตัวหลอดไฟนี้เนี่ย ข้างหน้านี่คือหลอด แอล อี ดี ตัวนี้คือสวิตช์ ด้านในของหลอดอันนี้มันจะมีแบตเตอรี่แบบนี้อยู่ นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีขั้วที่เป็นขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ ทั้งสองขั้วนี้มีมีมีพลังงาน นะครับ เมื่อ ถ้าเกิดเรามองกันง่ายๆแล้วกันนะ สมมติผมวางภาพอย่างนี้ ให้ทุกคนเห็นซ้อนกันอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ สวิตช์คือจุดเริ่มต้น ส่ง การให้ไปยังขั้วบวกและขั้วลบ ให้มีการเคลื่อนไหว มีการให้และการรับ โดยมีกฎเกณฑ์อยู่ ทุกคนคงทราบใช่ไหมครับว่า ขั้วบวกกับขั้วลบนั้นจะเคลื่อนทางในทิศทางเดียวกันเสมอ จะไม่เคลื่อนย้อนสอนเข้าหากัน และพอมันเคลื่อนผ่านเข้าไปในอุปกรณ์ มันจะก่อให้เกิดพลังงาน และหลอดไฟติดขึ้นมา อย่างนี้ครับ อ่า กดสวิตช์ปุ๊บ หลอดไฟติดขึ้นมา แต่ว่า กับหลอดหลอดนี้กดสวิตช์ไม่ติดฮะ สาเหตุก็เพราะว่า ผมเคยลองไขดู ไอ้ขั้วที่มันบักกลีอยู่กับฐานเนี่ย มันมีหลุดอยู่ขั้วหนึ่ง พอขั้วมันหลุดทำให้ ประธานสั่ง ปุ๊บ มันจะมีการให้การรับกับไอ้ขั้วที่หลุดไหมครับ ไม่มี ถึงจะมีการให้การรับกับขั้วที่ไม่หลุด แต่ว่าขั้วที่ไม่หลุดก็ไม่สามารถมีการให้และการรับกับขั้วที่หลุดได้ มันจึงไม่ครบรอบ นั้นกดเท่าไหร่มันก็ไม่ติดครับ เพราะว่า มันไม่ครบวงจร ดังนั้นผมเคยพูดแล้วว่าการบรรลุถึงนั้นประธานจะบรรลุถึงโดยผ่านกรรมหรือคู่สัมพันธ์ ดังนั้นกรรมจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การ ให้และการรับนั้นสมบูรณ์และบรรลุถึง เราเรียกสิ่งนี้ว่ากรรมสามตำแหน่ง นะครับเพื่อจะให้ปฏิกิริยาการให้การรับนั้นสมบูรณ์ ทั้งสามส่วนก็คือ ขั้ว และก็ฐานบวกลบเนี่ยต้องมีการให้และการรับอย่างสมบูรณ์ เป็นกรรมต่อกันและกัน นะครับว่าอะไรครับขั้วขั้ว บวกก็จะส่งพลังงานผ่านระบบไฟ ไปสู่อุปกรณ์ขั้วลบก็ส่งพลังงานผ่านระบบไฟสู่อุปกรณ์โดยมีการเชื่อมจากสวิตช์ตรงนี้ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ กรรมสามตำแหน่ง ก็หมายถึงกรรมทั้งสามตำแหน่งหมุนเวียนเป็นกรรมของกันและกันอย่างกลมกลืนต่อเนื่อง ทั้งในระดับบุคคล และความสัมพันธ์อื่นๆอื่นๆด้วยนะครับ แล้วเราดูไดอะแกรมต่อมานะครับ ผมเคยพูดแล้วว่าเมื่อมีการให้และการรับที่สมบูรณ์แบบมันจะนำมาซึ่งการกระทำหรือผลลัพธ์ ใช่ไหมครับเมื่อมีการให้และการรับที่สมบูรณ์มันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ซึ่งผลลัพธ์ในที่นี้ก็คือ แสงสว่างพลังงานแสงนั่นเอง พลังงานแสงตัวนี้นะครับ ดังนั้นจากไดอะแกรมนั้นเราจะเห็นสี่ส่วนละ ประธาน กรรมขั้วบวก กรรมที่เป็นขั้วลบ ทั้งหมดนี้เป็นกรรมสามตำแหน่งและก่อให้เกิดผลลัพธ์ก็คือแสงไฟ ตรงนี้ มันก่อให้เกิดจุดสี่จุด จุดสี่จุดนี้เป็นเป็นปัจจัยสำคัญมากๆของการดำรงอยู่ไว้ซึ่งความสัมพันธ์ ให้ทุกคนเข้าใจไว้นะครับว่าการให้และการรับจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้ามันไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ ดังนั้นเมื่อมีการให้และการรับ สิ่งที่สำคัญที่ต้องตามมาคือ ผล หรือการนำไปสู่การกระทำ ไม่ว่าผลนั้นจะออกมาในรูปแบบใด มันจะนำมาซึ่งความมั่นคงของความสัมพันธ์ ทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นถ้าเราเคยคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับว่า มีกรรมสามตำแหน่ง งั้นจากไดอะแกรมนี้มันก่อให้เกิดการให้และการรับจากทุกตำแหน่งเลยครับ ทั้งส่วนของประธานเริ่มต้น กรรมประธานและกรรมแล้วก็ผลลัพธ์มีการให้และการรับต่อกัน วงจรไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดกระแสไฟเนี่ยมันมีการให้และการรับและมันรายงานผลกลับไปที่ระบบครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดผมกดสวิตช์ปุ๊บมันมีกระแสไฟวิ่งปั๊บแต่ไฟไม่ติด นั่นหมายความว่าการให้และการรับไม่เกิดผมต้องเช็คแล้วเอ๊ะถ่านมีไฟไหมต้องไปชาร์จหรือเปล่าหรือสายไฟหลวมหรือเปล่ามันมีการให้และการรับที่สมบูรณ์เกิดขึ้นหรือเปล่าดังนั้นเพื่อจะให้ความสัมพันธ์นั้นสมบูรณ์และมั่นคงและดำรงอยู่มันจะต้องมีสี่จุดที่เราเรียกว่าฐานสี่ตำแหน่ง ตามคำนิยามครับเมื่อเกิดการให้และการรับที่สมบูรณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดฐานที่มั่นคงทั้งระดับบุคคลและความสัมพันธ์อื่นแต่ผมเน้นเรื่องความสัมพันธ์อื่นเหมือนกับโต๊ะนะฮะโต๊ะหรือเก้าอี้ถ้ามีสามขามันมั่นคงไหมครับไม่มั่นคงยิ่งมีสองขายิ่งไม่มั่นคงแต่มันจะมีสี่ขามันถึงจะมีความมั่นคงเหมือนกับบ้าน บ้านเรือนไทยโบราณเนี่ยต้องมีเสา มีพิล่าสี่อย่างน้อยสี่ นะครับขยายไปทีละสี่สี่สี่ให้ได้สี่จุดมันถึงจะเกิดความมั่นคง นะครับบ้านไม่ใช่ศาลพระภูมิไม่มีเสาเดียวถูกไหมฮะมันต้องมีความมั่นคง ดังนั้นกลับไปที่ในส่วนนี้ครับ ร่างกายของมนุษย์ ร่างกายของมนุษย์ที่เป็นร่างกายข้างในหรือวิญญาณ เราพูดถึงการให้และการรับที่สมบูรณ์ ดังนั้นการให้และการรับที่สมบูรณ์นั้นก่อนหน้านี้ผมพูดไปแล้วว่าการให้และการรับที่สมบูรณ์นั้น จะต้องเป็นการให้และการรับที่เกิดขึ้นจากประธานที่ดี ประธานที่ดี ก็คือเชื่อมต่อกับมโนธรรมหรือจิตใจที่ดีหรือศีลธรรม ไม่ใช่เชื่อมต่อกับจิตใจที่เป็นอกุศลหรือเป็นบาปอันนั้นพยายามตัดแต่มีการให้และการรับ เมื่อประธานที่ดีก็จะก่อให้เกิดการให้และการรับที่สมบูรณ์ที่นำมาซึ่งการดำรงอยู่และการทวีคูณเช่นเดียวกับวิญญาณของเราครับ เพื่อจะให้จิตเพื่อให้วิญญาณนั้นมีความเข้มแข็ง จิตใจนั้นต้องเป็นไงครับ ต้องเข้มแข็งมีพลัง ถ้าเราจิตใจห่อเหี่ยว ถ้าเราเสียใจ มันจะรู้สึกไม่มีแรง บางครั้งร่างกายเราแข็งแรงมีกล้ามเนื้อมีพลังงานหมุนเวียนครับแต่เราไม่อยากทำอะไรเลยเพราะว่าอะไรครับพลังใจมันไม่มี นั้นเริ่มต้นจากจิตวิญญาณที่มันอ่อนแอ ดังนั้นนี่คือความหมายของชิมจอง ชิมจองคือจิตใจภายในหรือจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ที่สมบูรณ์แบบ เข้าใจใช่ไหมครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ มีภาษารักที่สมบูรณ์แบบนั้นเราต้องการ การให้และการรับที่สมบูรณ์แบบ ที่ครบรอบวงจรแต่การให้และการรับที่ครบรอบวงจรนั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นโดยปราศจาก ต้นทางจุดเริ่มต้น ที่ถูกต้องที่ดี ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะ เราอยากจะ แสดงความรักกับลูก เราก็พูดเราอยากให้เขา กินข้าวเยอะๆจะได้ร่างกายแข็งแรง เราก็เริ่มพูดเลยว่า เนี่ย กินข้าวบ้างดิ ผอมเป็นกุ้งแห้งแล้วเนี่ย หน้าตาก็ดูไม่ดีอยู่แล้ว มาทำตัวผอมๆเหี่ยวๆอีกอายชาวบ้านชาวเมืองเขา คำถามคือความปรารถนาเราคืออะไรครับ เราเนี่ยรักลูก เราเนี่ยอยากให้เขากินข้าวได้มีร่างกายที่แข็งแรง แต่รูปแบบและวิธีทำของเราเนี่ยมันผิด นั่นหมายความว่าชิมจองของเราเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ถ้าชิมจองของเราสมบูรณ์นั้น มันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอน และชิมจองที่สมบูรณ์นั้นเป็นยังไง ชิมจองที่สมบูรณ์นั้นจะต้องมาจากการก่อกำเนิดขึ้นมา อย่างถูกต้องอย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ เพื่อจะนำไปสู่การให้การรับที่สมบูรณ์และผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ ชิมจองที่สมบูรณ์และการพูดถึงชิมจองนั้นมีหลักความคิดง่ายๆแบบนี้ครับ แต่ถึงจะเป็นหลักความคิดง่ายๆ แต่เป็นหลักความคิดที่จริงจัง ถ้าไม่ครบสามส่วนนี้ อันนี้ก็ยังไม่ถือเป็นชิมจอง ประกอบด้วยส่วนแรกครับ ทิศทาง ส่วนที่สองแรงผลักดัน ส่วนที่สามคือรูปแบบ ทิศทาง ทิศทางหมายความว่า เมื่อเราเริ่มต้นที่จะให้ในตำแหน่งของประธาน ทิศทางของเรา การเชื่อมต่อของเรา เชื่อมต่อกับจิตใจที่เป็นศีลธรรม เป็นมโนธรรม หรือว่าเชื่อมต่อกับจิตใจที่เป็นอกุศลหรือเป็นบาป นี่คือทิศทาง นี่คือเรื่องแรกที่ต้องเช็ค และเป็นเรื่องที่ผมย้ำตลอดเวลาในปฏิกิริยาการให้และการรับ ถ้าเราเช็คแล้วว่าจุดเริ่มต้นทิศทางเราไม่ได้เชื่อมต่อกับศีลธรรมหรือมโนธรรมที่ถูกต้องตัด ตัดซะนะครับ ส่วนที่สองแรงผลักดัน แรงผลักดันในการทำสิ่งนั้น แรงผลักดันในการทำสิ่งนั้น ไม่สำคัญครับว่าแรงผลักดันนั้นจะต้องเป็นการทำเพื่อบุคคลอื่นเสมอ ทำเพื่อตนเองก็ได้ แต่ทำเพื่อตนเองเพื่อที่ตนเองนั้นจะได้มีชีวิตเพื่อบุคคลอื่น ยกตัวอย่างเช่น การทานข้าว การทานข้าวเพื่อตนเอง มันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวไหมครับ คำตอบคือต้องดูครับว่าหลังจากทานข้าวนั้น เราทานในปริมาณที่มันเหมาะสมไม่ทิ้งขว้าง และเราใช้ร่างกายเราไปทำอะไร ถ้าเกิดเราทานข้าวเสร็จแล้ว เราก็เอาร่างกายของเรานั้นไปทำสิ่งที่ผิดๆนะฮะหรือว่าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ก็พูดได้เลยว่าแรงผลักดันในการทำสิ่งนั้นเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันที่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราทานข้าว เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะได้มีแรงในการที่จะไปอ่านหนังสือไปเรียนไปทำงานในหน้าที่ หรือไปช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ก็เป็นแรงผลักดันที่ดี นั้นไม่สำคัญครับว่าแรงผลักดันในการทำนั้นเพื่อบุคคลอื่น หรือเพื่อตัวเอง มันเริ่มต้นที่ตัวเองได้ครับ แต่มันต้องเดินหน้าไปสเต็ปเพื่อทำเพื่อคนอื่น นี่เป็นเรื่องของแรงผลักดัน ซึ่งจะว่าไปแล้วมันเป็นเรื่องของทัศนะมุมมองและเวลาครับ ที่เราต้องฝึกฝนอบรม ไม่ใช่ว่าผมกำลังมีความหมายว่าเอะอะอะไรก็ต้องทำเพื่อคนอื่น ไม่สามารถจะหาความสุขให้ตัวเอง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องรู้ว่า เอ่อสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันก่อให้เกิดความทุกข์กับใครหรือเปล่าด้วย อย่างน้อยมันต้องไม่ก่อให้เกิดความทุกข์กับใคร ในเบื้องต้นนะครับ และถ้ามันส่งความสุขต่อไปได้ มันจะเป็นเรื่องที่ที่ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็คือรูปแบบ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ครับ คุณพ่อคุณแม่รักลูกครับ รักลูก แรงผลักดันก็รู้สึกว่าทำเพื่อลูก แต่รูปแบบกลับไปพูดจาให้มันเหน็บแนม พูดจาให้มันเสียดสีใช่อย่างนั้น หรือว่าเราเรารักลูกมาก กลัวลูกจะไม่มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าหรือทานอาหาร เราก็พยายามทำงานหนักเก็บเงินแล้วแต่มันไม่พอจริงๆ ค่าทงค่าเทอม เอางี้แล้วกัน ไปปล้นร้านทองเลยแล้วกัน ทิศทางเบื้องต้นนะครับ ดูเหมือนว่าเราพยายามทำมันเพื่อเพื่อเพื่อลูกหลานเราแรงผลักดันก็เพื่อเขาเพื่อให้เขาได้ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วรูปแบบมันก็ผิด แล้วจะว่าไปตามตรงแล้วเนี่ย มันผิดตั้งแต่ตั้งแต่ทิศทางแล้ว เพราะว่าวิธีการตกผลึกของการกระทำนั้นเนี่ยมันเชื่อมต่อกับแหล่งที่ผิด ดังนั้นเราอย่ามีข้อแก้ตัวครับกับการทำสิ่งที่ผิด เราต้องเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองว่าถึงมันจะยาก แต่เราจะพยายามทำสิ่งนั้น ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจจุดนี้ว่าชิมจองถูกสร้างจากจุดนี้ และใส่ชิมจองลงไปในวิธีการสื่อสาร ใส่ชิมจองไปในวิธีการปฏิบัติความรัก คนที่ได้รับเขาจะสัมผัสมันด้วยหัวใจ ไม่ใช่สัมผัสมันด้วยร่างกาย หูหรือร่างกาย หรืออะไรเท่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำหวานที่พูดเสร็จแล้วก็ก็จบ แต่มันมาจากหัวใจ มันมาจากแรงผลักดัน มันมาจากความรักและความปรารถนาดี ชิมจองจึงเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญของการเดินหน้าไปสู่การปฏิบัติความรักที่แท้จริง คุณพ่อคุณแม่มูลพูดไว้ว่า เมื่อเราพูดว่า โอ้ คนนั้นเป็นคนดี โดยมีพื้นฐานบนความ เราพูดเพราะว่าดูจากความรู้ของเขาหรือฐานะของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ คนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีหัวใจที่ดี ในการที่จะได้เรียกคนนั้นว่าคนดี คนนั้นต้องมีรูปแบบลักษณะ และนิสัยในการดำเนินชีวิตที่ดี มีนิสัยดีโดยกำเนิด ไม่ว่าคนนั้นจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เขาหรือเธอต้องมีหัวใจที่ดีอย่างแน่นอน ดังนั้นเราสามารถจะสัมผัสได้ว่าใครเป็นคนที่มีชิงจองที่ดี โดยผ่านธรรมชาติที่เขาปฏิบัติ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาแสดงออก ผมแยกให้ให้คนใช้ใช้ใจชัดเจนนะฮะ สิ่งที่เขาแสดงออกมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากธรรมชาติ เราต้องเราต้องดูคนให้เป็นนะเวลาสังเกต พยายามดูคนให้รู้ว่าแรงผลักดันของเขาคืออะไร ดูเขาเวลาคุยกันเนี่ยผมถึงชอบมองตาคน เพราะเราจะสัมผัสถึงหัวใจ สัมผัสถึงจิตใจ และในทางกลับกันเราก็อยากจะสื่อสารจิตใจของเราออกไปด้วย ดีก็ดีครับ ไม่ดีเราก็ยอมรับ มันคือตัวตน มันคือหัวใจของเรา ที่ต้องอาศัยเวลา อาศัยความพยายามในการฝึกฝน ดังนั้นในการรู้ถึงชิมจองนั้น มันเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมอง สิ่งสำคัญอย่าลืมครับว่าจุดเริ่มต้นเราต้องเช็คว่าทิศทางของเรานั้นเชื่อมต่อกับมโนธรรมจิตใจที่ดีก่อนหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นเราดี โอกาสที่อีกสองส่วนคือแรงผลักดันกับรูปแบบจะดีเป็นไปได้สูง แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นที่ผิดตั้งแต่แรก โอกาสที่จะพลาดในอีกสองส่วนเป็นไปได้สูงมาก และเราจะไม่สามารถจะมีชิมจองเพื่อใช้ในการปฏิบัติความรักออกไปได้ เราจะกลายเป็นคนที่ทำมันแบบแห้งแล้งและก็เสแสร้ง และคงไม่แปลกที่คนเขาจะไม่รู้สึกจริง ไม่รู้สึกอินไปกับสิ่งที่เราแสดงออก เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริง ครั้งต่อๆไปนะครับ ผมจะเริ่มเข้าสู่หัวข้อของภาษาของหัวใจนะครับ อย่างจริงจัง หวังว่าจุดที่เป็นสำคัญของภาษาหัวใจในวันนี้คือเรื่องของชิมจอง จะเป็นจิ๊กซอว์บางส่วนที่ทุกคนที่ฟังจะสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ มันอาจจะยาก มันอาจต้องการเวลา แต่มันสามารถทำได้โดยผ่านการฝึกฝน โดยผ่านการทำอย่างต่อเนื่อง งั้นคนที่สม่ำเสมอและทำอย่างต่อเนื่อง จะค่อยๆพัฒนามันได้แน่นอนครับ และการพัฒนานั้นจะส่งผลดีทั้งในส่วนความสัมพันธ์ของตัวตนของเรา บุคลิกเราก็จะดีขึ้นมาครับ กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจ ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับทุกๆคนรอบๆตัวเราก็จะพัฒนาขึ้นมา อย่างแน่นอน ผมยืนยันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอฝากคำพูดของคุณพ่อคุณแม่มูลไว้นะครับว่า ถ้าเราดูคนว่าเป็นคนพูดว่าเป็นคนดี เราไม่ดูเขาจากภายนอก ก็คือความรู้หรือฐานะ คนคนนั้นถ้าจะเป็นคนดีได้ ต้องเป็นคนที่มีหัวใจที่ดี คนที่เป็นคนดีได้ ต้องเป็นคนที่มีหัวใจที่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นกลายเป็นคนที่มีชิมจอง เป็นคนที่มีจิตใจ มีหัวใจที่ดี แล้วพบกันใหม่สำหรับเนื้อหาในครั้งหน้า และครั้งหน้าเราจะพบกันใหม่ เพื่อพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่ลึกมากขึ้น ก็ถ้าเกิดมีคำติชมนะครับ หรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะฮะ ผมยินดีนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วรวมถึงทีมงานของครอบครัวรับพรต้นแบบของเราในมูลนิธิก็ยินดีรับข้อเสนอต่างๆไปปรับปรุง หวังว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ